โอ้ย โดนผีเกมคอมกวนตลอด ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลย
อ่านหนังสือไปทำไม มาเล่นกันดีกว่า
น้อย 30 นาที ใช่ ขอแค่ 30 นาทีเท่านั้น ฉันจะจัดการแกให้เสร็จ แล้วไปอ่านหนังสือต่อคอยดูสิ เสร็จสักที อ่านหนังสือต่อดีกว่า อะ สวัสดี ฉันวงกตจากเพจ Ghost Room ผีบ้านแกสิ ในตอนที่แล้ว ฉันพูดถึงผีเขียนเล่นที่พวกเธอมักจะได้เจอในสถานที่ต่างๆในโรงเรียน งั้นคราวนี้เรามาพูดถึงผีที่คอยไล่สิงคนหรือสิ่งของรอบตัวเรา ในตอนที่เราต้องไปโรงเรียนกันดีกว่า เริ่มจากอะไรที่พวกเธอได้เจอประจำน่าจะดีนะ สิ่งของที่ชอบดึงดูดผีให้เข้าหาเรา หรือตามเรากลับบ้านบ่อยๆ การบ้าน ผีมักเกาะติดมากับการบ้าน และทำให้เราไม่อยากทำงานให้เสร็จจนกลายเป็นปัญหาอยู่บ่อยๆวันนี้ยังไม่ทำการบ้านดีกว่า ไว้ทำพรุ่งนี้ก็ยังไม่สายแหละ โถ่เว้ย อยากกลับไปต่อยหน้าตัวเองในอดีตจริงๆ ผีตัวฉันในอดีตมักทิ้งงานให้ตัวเองในอนาคตเป็นคนทำเสมอ ในที่สุดก็ทำงานเสร็จสักที ไปอัพเพจ Ghost Room ดีกว่า
จะไปไหน
ผีงานใหม่ใหญ่กว่าเดิม คิดว่าทำการบ้านเสร็จแล้วจะรอดจากผีงั้นเหรอ คิดผิดแล้วล่ะ เพราะว่าผีที่น่ารำคาญอย่างผีขี้ลอกกำลังรอพวกเธออยู่เลย
เออ <laughs> วงกตขอลอกการบ้านหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิ ลอกแล้วอย่าลืมเอามาคืนนะ เฮ้ย การบ้านฉันล่ะ
ฉันให้คนอื่นเอาไปลอกแล้วอ่ะ
การบ้านฉัน
ฉันให้คนอื่นเอาไปลอกแล้วอ่ะ
กะ
ฉันให้คนอื่นเอาไปลอกแล้วอ่ะ ฉันให้คนอื่นเอาไปลอกแล้วอ่ะ ฉันให้คนอื่นเอาไปลอกแล้ว ให้คนอื่นเอาฉันให้คนอื่นเอาไปให้คนอื่นเอาไปลอกแล้วอ่ะ
แล้วมันก็หายไปใช่ไหม น้อย เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีผีที่คาดเดาได้ยากที่สุด คอยพวกเธออยู่ในเวลาที่จะส่งการบ้าน ผีโต๊ะอาจารย์ เมื่อส่งรายงานหรือการบ้าน ของก็มักจะหายไปทุกที ไม่กล้าส่งอ่ะ กลัวหายอีก และนั่นก็คือความน่ากลัวของการบ้าน ที่มักจะทำให้เราเจออะไรแปลกๆเสมอ พวกผีเขียนเล่นนะ รู้สึกสนุกมากเวลาที่ได้หลอกหรือปั่นประสาทของเด็กๆในโรงเรียน และไม่มีอะไรหอมหวานไปกว่าการได้กลั่นแกล้งเด็กๆในตอนที่พวกเขากำลังกดดัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกดดันเพราะการสอบ แน่นอนว่าฉันเองก็ต้องเตรียมสอบเหมือนกัน หนังสือที่ไม่เคยเปิดอ่าน กองเครื่องดื่มบำรุงสมอง ดื่มแล้วก็อ่านหนังสือด้วยสิ เฮ้ย แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ พวกผีก็ชอบตามมาขัดขวางมากขึ้นเท่านั้น ก่อนสอบทบทวนเนื้อหาอย่างดี ไม่ตกแน่นอน ตอนสอบ เอ๊ะ ไม่เห็นเหมือนที่อ่านมาเลย ผีหนังสือโกหก มันจะหลอกว่าข้อสอบออกตามที่เรียน แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะรู้ว่าเด็กๆจะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆ ถ้าตั้งใจเรียน พวกมันเลยชอบเข้ามาป่วนอยู่เรื่อย ก่อนสอบ ดีละ เราอ่านวิชาต่างๆที่จะออกสอบครบแล้ว ต้องสอบผ่านแน่นอน ตอนสอบ ไม่เห็นเหมือนกับที่อ่านมาเลยอะ ผีข้อสอบลวง มันจะเปลี่ยนข้อสอบให้ไม่เป็นไปตามที่เธออ่านมา ก็เพราะว่ากดดันแบบนี้ ห้องสอบก็เลยมักจะมีแต่ผีเขียนเล่นเต็มไปหมดเลย อย่างเช่น ผีสะกิดคำตอบ ผีที่เข้าสิงเพื่อนของเราที่กำลังหมดหวังกับการสอบ เลยพยายามหาทางออกโดยการแอบถามคนอื่น แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้คนอื่นซวยจนสอบตกเพราะโกงไปด้วยได้ ผีแอบหลับ ผีที่ทำให้เรารู้สึกง่วงจนยอมแพ้ แล้วหลับไประหว่างทำข้อสอบ ผีขอยืมเครื่องเขียน ผีที่เตรียมตัวมาสอบได้ไม่ดีพอ รู้ตัวอีกทีก็ไม่มีอะไรมาเขียนคำตอบ เลยแอบขอเครื่องเขียนคนอื่นไปทั่ว ผีเวลา ผีที่จะทำให้เวลาผ่านไปเร็วมากในตอนที่เรากำลังทำข้อสอบ และอาจจะทำให้เวลาผ่านไปช้าสุดๆ ในเวลาที่เราทำข้อสอบเสร็จก่อนเพื่อน ผีจิตรกรยามสอบ มันจะเข้าสิงเราและระบายความเป็นศิลปินลงในกระดาษ แม้แต่ตอนสอบเสร็จเองก็มีนะ ผีน่ะ
ไม่ได้อ่านเลยอะ
มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่กลุ้มใจเรื่องสอบเหมือนกันกับเรา แต่หลังจากสอบเสร็จ
เฮ้ย ได้คะแนนน้อยจังเลย
มันจะได้คะแนนเยอะมาก จนไม่รู้ว่าที่มันกลุ้มใจเรื่องสอบนั่น แค่แกล้งทำหรือว่ากลุ้มใจจริงๆ น้อยมานี่สิ ฮ่า สอบเสร็จสบายใจจริงๆ ถึงแม้ว่าผลสอบจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม แต่ถ้าพวกเธอตั้งใจทบทวนมาดี และทำมันอย่างเต็มที่แล้วล่ะก็ มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วล่ะ ยิ่งช่วงนี้ที่เด็กๆอย่างพวกเธอ ก็อาจจะห่างหายจากบรรยากาศในห้องเรียน และเปลี่ยนมาเรียนออนไลน์กันแทน ทั้งการเรียนและการสอบคงจะลำบากกันมากใช่ไหมล่ะ ฉันเองก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเธอก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปได้ เหนื่อยก็พักหาอะไรทำคลายเครียด จะอ่านการ์ตูนหรือนิยายของพูนิก้าก็ได้นะ และจำไว้ให้ดีล่ะ ว่าบางอย่างมากไปก็ไม่ดี ถ้ามากเกินไปก็อาจจะเจอกับผีขยัน น้อยไปก็ไม่ดี ถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะเจอกับผีขี้เกียจ ใช้ชีวิตให้พอดี จะได้ห่างไกลจากเจ้าผีพวกนี้นะ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ให้ฉันด้วยล่ะ ใครเคยเจอผีที่มากับการบ้านหรือห้องสอบที่ฉันยังไม่ได้พูดถึงอีก ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ แล้วครั้งหน้าฉันจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอีก อย่าลืมกดกระดิ่งช่องพูนิก้า และกดไลค์เพจ Ghost Room ผีบ้านกะสิเอาไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ